สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ได้ทำการปรับสภาพนะครับพร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสีดำหายากนะครับรุ่น 1.8 ตัว E คันนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับและต้องบอกเลยว่าน่าจะตกทั้งวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis 1.8 ตัว E ปี 2017 นะครับเสนอราคาขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับเป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมารถมือเดียวจากป้ายแดงเครื่องยนต์ 1,800 นะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับคันนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียม 2 เส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับเลขทะเบียน 6กไก่ดชดานะครับ7506 กรุงเทพมหานครนะครับก็ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะครับส่วนไฟหน้านะครับไฟหน้าเดิมแท้โรงงานแบบ multi-reflector นะครับมีไฟ Daytime Running Light LED 4 เม็ดแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในนะครับชุดโคมไฟเดิมแท้ดวงใสๆเลยนะครับไม่มีคราบเหลือนไม่มีรอยแตกนะครับเป็นชุดโคมไฟสวยๆสภาพเดิมๆด้านล่างก็มีเพิ่มเติมมาในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สีดำเดิมโรงงานนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ 16 เดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็ก 5 รูนะฮะส่วน ตัวแม็กเนี่ยก็สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะครับไม่มีรอยถลอกส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone ปี 2020 สัปดาห์ที่ 10 นะครับก็เป็นยางใหม่นะครับรหัสยาง2 6 205/55 R16 นะครับคันนี้ นะฮะในส่วนของโครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิม ตัวน็อตนะครับจุดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คโครงสร้างเดิมทั้งหมดโลโก้บอกรุ่นต่างๆอยู่ครบชัดเจนกระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้านะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆนะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับโครงสร้างเสา ABC เดิมแท้ทั้งคันรับประกันเลยนะครับรถทุกคันที่ทางบริษัทเพชรยนต์คัดมานะครับที่คัดมานะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเป็นรถสภาพเดิมๆมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนรองรับน้ำมันสูงสุดถึง E85 แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม คิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับ ส่วนชุดโคมไฟท้ายก็เป็นชุดโคมไฟไดโคมไฟท้ายเดิมแท้โรงงานเช่นเดียวกันนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยด้านล่างมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับ ด้านหลังจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีไล่ฝ้าให้ครบถ้วนนะครับ โลโก้บอกรุ่นครบทุกจุดชัดเจนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ในส่วนของ Toyota Altis 1.8 ตัว E นะฮะปี 2017 โฉม Minor Change คันนี้นะครับ ราคา 469,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามได้ 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์เบอร์โทรผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ในส่วนของห้องเก็บของนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามกว้างขวางนะครับบรรทุกของได้เยอะนะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดโครงสร้างเดิมนะฮะน็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงาน แผงฉนวนกันความร้อนสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวน็อตด้านซ้ายด้านขวาโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ สีดำหายากสวยๆดุๆแบบนี้เลยนะฮะใครที่กำลังตามหาสีนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ ส่วนชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับยางอะไหล่เป็นตัวล้อกระทะนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวเดิม จุดเม็ดอาร์ตเดิม โครงสร้างเดิมแท้ชัดเจนนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถคันนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยทำเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในตัวรถกันนะฮะ มาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 148,104 โลนะครับ ไมล์แท้ตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ ในส่วนของแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะฮะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มือเปิดได้เป็นโครเมียมแข็งแรงทนทานนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว คันนี้ยังเป็นตัวกุญแจดอกไขอยู่นะครับสำหรับในส่วนของรุ่น 1.8 ตัว E นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังเดิมโรงงานแบบ 3 ก้าน มีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกรอบตัวรถเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับสำหรับรุ่น 1.8 นะฮะ แล้วก็เครื่องเล่นเป็นวิทยุ CD เดิมโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะครับ มีระบบกันลื่นไถลให้เรียบร้อยแล้ว แอร์แอนะล็อกปรับมือเช่นเดิมนะครับ ช่องชาร์จไฟ 1 ช่องนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่มเติมมาในส่วนของไฟตัดหมอกนะฮะ ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 สปีดนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังเรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะฮะ ส่วนเบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพสมบูรณ์ 100%นะครับ สีดำสวยเลยนะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับนะครับ ในส่วนของเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนะฮะสมรรถนะการใช้งานดีนะครับ แล้วก็พื้นที่การใช้งานดีไม่แล้วก็ในเรื่องของการ save หรือว่าการประหยัดน้ำมันก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับ Toyota Altis เครื่อง 1,800 นะฮะ ด้านหลังก็ได้เบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ สีดำสภาพสมบูรณ์สวยนะครับ ภายในกว้างนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟเล็กๆให้ 2 ช่องนะครับ ช่องเก็บของ 1 ช่องหลังคาเดิมนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเจิมสะอาดสะอ้าน นะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับ กระดูกงูสีเดิมทั้งหมดนะครับคันนี้นะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตะแคงซ้ายตะแคงขวามาแน่นอนนะครับ รถเดิมไม่มีตัดต่อเครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะ ไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้นะครับ มี warranty ให้นะฮะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอดี้หน้าเครื่องกันบ้างนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบ 1,800 cc นะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ เครื่องยนต์เดิมตัวน็อตเดิมไม่มีรอยผ่ารอยถอดรอยไขนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีเดิมแท้โรงงานเห็นชัดทุกจุดชัดเจนนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ระบบเบรกแบบ ABS นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ในวันรับรถนะครับ ส่วนโครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมแท้ทั้งหมด น็อตคานด้านในเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ ส่วนแก้มซ้ายขวาโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะฮะ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างบอดี้เครื่องยนต์นะครับ ว่าเป็นรถเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีการย้อมแมวนะครับคานหน้าเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ รอยน้ำตรงน้ำดันไม่มีนะครับ น้ำยาหล่อลื่นต่างๆ หล่อเย็นครบถ้วนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครที่สนใจนะครับ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Altis 1.8 ตัว E นะฮะปี 2017 โฉม Minor Change นะครับ ราคา 469,000 บาท สอบถาม 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริง คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวันทำการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ